ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของปราสาทพนมรุ้ง เป็นโบราณวัตถุที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของไทย ที่เชื่อว่าถูกโจรกรรมไปเมื่อราวปี พ.ศ. 2503 ในช่วงสงครามเวียดนาม และถูกนำไปจัดแสดงอยู่ที่สถาบันศิลปะชิคาโก ในรัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐ แต่ในที่สุดชาวไทยนำโดยรัฐบาลและหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ก็ได้นำทับหลังชิ้นนี้กลับคืนมาในปี พ.ศ. 2531 ในปี พ.ศ. 2508 กรมศิลปากรพบชิ้นส่วนบางชิ้นของทับหลังที่ร้านขายของเก่าย่านราชประสงค์ จึงได้ยึดคืนมา ต่อมาในปี พ.ศ. 2516 ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ขณะดำรงตำแหน่งคณบดีคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และดร.ไฮแรม วูดเวิร์ธ จูเนียร์ อดีตอาสาสมัครสันติภาพที่เคยสอนในมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้พบทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ชิ้นนี้ที่สถาบันศิลปะนครชิคาโก สหรัฐ และทรงมีหนังสือแจ้งอธิบดีกรมศิลปากรเป็นทางการว่าควรจะขอกลับคืนจนกระทั่งในปี พ.ศ. 2531 ขณะที่บูรณะปราสาทหินพนมรุ้งใกล้จะเสร็จเรียบร้อย มีการรื้อฟื้นเรื่องของการขอคืนทับหลังนารายณ์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งครั้งนี้รณรงค์กันอย่างกว้างขวางทั้งในกรุงเทพมหานคร ต่างจังหวัด ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในนครชิคาโก รวมทั้งชาวอเมริกันและชาติอื่นๆ ได้ให้การสนับสนุน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2531 สถาบันศิลปะนครชิคาโก ได้ส่งทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์กลับคืนสู่ประเทศไทย ในพระนามของศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ทับหลังจะถึงสนามบินดอนเมืองในวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2531 โดยสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ การได้ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของปราสาทพนมรุ้งคืนจากสถาบันศิลปะแห่งชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกานั้น เป็นผลมาจากการร่วมมือรณรงค์ของคนจำนวนมาก หลายชาติหลายภาษา ทั้งที่อยู่ในนอกประเทศไทย นับจะเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือ ที่มรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญชิ้นนี้ได้กลับสู่ประเทศไทย ผู้เป็นเจ้าของ